อ่าสวัสดีครับ มารีวิว ถังเก็บลมนะฮะ เป็นอลูนะฮะ หนาหกมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่หกมิลนะฮะ มียาวสี่สิบเซนกับห้าสิบเซนนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ราคา รวมส่งก็ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ นี่นะฮะ หกร้อยเก้าสิบบาท เกลียวนี่ก็จะเป็นเกลียว เอ็ม สิบ นะครับ เป็นเกลียว เอ็ม สิบ ใส่ได้สองแบบนะครับ คลิกนะฮะ หกร้อยเก้าสิบบาท รวมส่งนะครับ นี่นะฮะ เกลียวก็จะประมาณนี้นะครับ ความหนาหกมิลนะฮะ หนาอยู่ที่หกมิลนะฮะ อันนี้จะเป็นคลิกนะฮะ อันนี้จะเป็นคลิกแรงดันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีทองทองนี่จะเป็น จุ๊บมอไซค์นะครับ จุ๊บลมนะฮะ แบบมีเกลียวนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ เป็นเกลียวเดียวกันนะครับ สามารถใส่แทนกันได้นะฮะ อันนี้เป็นจุ๊บมอไซค์นะครับ สินค้าก็จะได้ แบบนี้นะครับ มีมีหลอดแล้วก็มีฝาปิดนะฮะ แล้วก็มีจุ๊บลมนะฮะ หรือไม่ก็เป็นคลิกนะฮะ มันก็เป็นคลิกตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ สินค้าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ตัวรองด้วยนะครับ ได้ตัวรองอ่าซุปเปอร์เลนรองกันรั่วนะฮะ นี่นะครับ เกลียวสวยๆนะครับ แรงดันอยู่ที่ ไม่เกิน สามพัน นะครับ สองพันห้าร้อย สามพัน พี เอส ไอ นะฮะ หนาหกมิลนะครับ เกลียวยาวนะครับ เกลียวจะยาวนะฮะ เกลียวยาวประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ